ไมล์70,000โลครับ Toyota CHR 1.8 Hybrid ตัว High นี่ครับ ตัวท็อปๆเลยคุณผู้ชม ได้ดิสเบรก4ล้อครับ คันนี้ยังหล่อมีสเกิร์ตมาให้รอบคัน ไฟหน้าใสๆเงาๆสวยๆครับ คันนี้สภาพเดิมทุกจุดคุณผู้ชมหล่อมากพรบศูนย์ครับ มือเดียวจากป้ายแดงคู่มงคู่มืออยู่ครบๆนะครับ จอกลางทัชสกรีนมาพร้อมกับกล้องถอยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฟังก์ชันครบๆคุณผู้ชมเป็นระบบไฮบริดมี EV Mode นะฮะสนใจนะครับพาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับเหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลย ดูจบนะครับตัดสินใจซื้อได้แน่นอนห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้พามาชม Toyota CHR ครับ 1.8 Hybrid ตัว High นะครับ เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรใดๆนะครับเพิ่งมาเลยนะฮะบอกเลยนะครับมาสภาพนี้ใหม่ๆ กริบๆแบบนี้ไม่ต้องเก็บงานอะไรใด ๆ เลยนะฮะเข้ามาเป็นตัว 1.8 Hybrid ครับ แล้วบอกเลยนะครับว่าตัว Hybrid เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ เข้ามาใหม่เนี่ย 4-5 คันเลยนะครับ ตอนนี้มีเพียบเลยนะบอกเลยว่าต้องรีบหน่อยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยผมคัดมาให้แล้วนะครับ ไมล์น้อยราคาถูกนะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ รอชมนะครับท้ายคลิปผมบอกเลขไมล์ราคา แล้วคุณผู้ชมจะ บอกว่าถูกมากๆนะครับไฟหน้าครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมไฟ Daytime Light Running เป็น LED Light Guiding ครับโลโก้ Toyota ชัดเจนครับ มีสัญลักษณ์ไฮบริดแน่นอนนะครับ แบบนี้ขอบสีน้ำเงินนะฮะ ไฟหน้าใสๆเงาๆทั้งสองด้านครับ แก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกันหมดนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 4 ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหล่อๆ คุณผู้ชมคันนี้มีสเกิร์ตมาให้รอบคันโคตรหล่อนะฮะเจ้าของเก่าจัดมาให้แล้วเรียบร้อยสเกิร์ตรอบคันครับ เป็นสเกิร์ต GT นะฮะมาให้รอบคันเลยสวยๆครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูตัวล้อกันบ้างนะครับ ล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กนะครับลายใบพัดสวยๆคุณผู้ชม รัดด้วยยาง Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone ปี 2022 นะฮะตัวรถปี 2019 ครับ จดปี 2020 ครับ จดทะเบียนปี 2020 คือเริ่มนำมาใช้ปี 2020 นั่นเองนะฮะโป่งซุ้มล้อสวยๆครับ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มอะไรใดๆนะฮะฝากระโปรงครับเงาๆสวยๆครับ กระจกด้านหน้านะครับ กระจกเดิมๆโตโยต้าครับผมนะไม่มีร่องรอยอะไรใด ๆ แน่นอนนะครับแบบนี้ เดิมๆครับ กระจกด้านข้างนะ กระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ สีดำเงานั่นเองนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยครับหล่อๆนะฮะกระจกเนี่ยเดิมๆโตโยต้าหมดนะคุณผู้ชมนี่เดิมๆโตโยต้าทุกบานครับด้านข้างเช่นกันนะฮะเดิมๆโตโยต้าครับ เดี๋ยวมาดูด้านในครับ ด้านในโอ้โหเบาะหนังสวยมากนะฮะ ตึงเปี้ยเลยนี่ฮะเบาะหนังตึงๆใหม่ๆเลยนะฮะเงาเลยนะครับบอกเลยนะคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับ ด้านในสวยมากคุณผู้ชมนะสภาพใหม่ๆ คอนโซลต่างๆครับใหม่ๆเงาๆครับเดี๋ยวไปลงรายละเอียดด้านในให้ฟังอีกทีนึงขออนุญาตพาชมโครงสร้างตัวรถก่อนนะฮะดูสปอร์ตเมนอาร์กันหน่อยนะฮะเรียงเม็ดสวยๆครับไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะไม่มีร่องรอยการตัดต่ออะไรใดๆนะฮะสปอร์ตเมนอาร์เรียงเม็ดสวยๆครับ นะแบบนี้สภาพตัวรถเดิมแน่นอนนะฮะโครงสร้างตัวรถต่างๆเดิมแน่นอนไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านข้างหน่อยนะครับกระดูกงูต่างๆอยู่เหมือนเดิมครบๆครับ บอดี้ซ้อนกัน3แผ่นแบบนี้สปอร์ตเมนอาร์คย้ำชัดๆครับ นี่ เดิมๆโรงงานแน่นอนครับแบบนี้ ประตูนะฮะมาดูประตูด้านหลังนะหัวน็อตเสาบีนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแปลว่าไม่เคยโดนมาแน่นอนด้านข้างเนี่ยฮะ แผ่นเพจครับขอบม่วงๆแบบนี้เดิมแน่นอนไม่ใช่แผ่นเพจปลอมแน่นอนนะครับ เพจปี 2019 ชัดเจนครับแต่เป็นรถจดทะเบียนปี 2020 นะสเกิร์ตเขามีมาให้ด้านข้างด้วยนะครับหล่อมากสเกิร์ตด้านข้างเขา นี่เป็นสีดำคาดกับสีแดงครับ ดิสเบรก4ล้อครับยางบริดสโตนทั้ง4ล้อปี 2022 หมดเลยนะครับหล่อๆเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาดูด้าน ประตูด้านหลังครับกระจกด้านข้างเนี่ย เดิมๆโตโยต้าทุกบานครับกันทรงกันศาสตร์ก็ของเดิมโตโยต้าครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับ อันนี้พับเบาะได้เต็มนะครับนี่ แล้วเบาะด้านหลังนะครับใหม่มากๆคุณผู้ชมนะตึงๆตึงๆเลยนะครับพับเบาะได้แบบนี้นะฮะ พับเบาะได้เต็มครับ พอพับออกมาแล้วก็จะเป็นรูปแบบลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยใหม่มากๆคุณผู้ชมนะฮะ อาจจะมืดหน่อยนะครับพอดีมันย้อนแสงนะฮะแต่ว่าให้ดูความใหม่ความเนียนนะฮะนี่คือสภาพแรกเข้านะคุณผู้ชมบอกก่อนเลยสภาพแรกเข้ายังหล่อขนาดนี้นะฮะถ้าล้างเนี่ยเก็บฝุ่นอะไรนิดหน่อยเนี่ยฮะผมบอกเลยว่า เงาวิ้งแน่นอนนะครับสภาพเดิมแบบนี้ โครงสร้างตัวรถชัดเจนครับไม่มีร่องรอยการตัดต่อการเชื่อมนะฮะไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊นะครับเรารับประกันโครงสร้างตัวรถด้วยนะคุณผู้ชมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายกลับสีกรอไม้เจอปัญหาพวกนี้เรารับซื้อคืน 100% เต็มจำนวนครับ นี่สปอร์ตเมนอาร์เห็นชัดเจนครับอันนี้รอยคีบ robot ครับ มีรอยคีบ robot แบบนี้แปลว่าเดิมๆโรงงานแน่นอนนะฮะกระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมเป็นออโต้ด้วยนะ เส้นสายตัวรถชัดเจนครับนะตรงรุ่นเลยกับ Toyota CHR นะครับเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังมีสเกิร์ตมาให้พร้อมท่อหล่ออีก2ใบครับ หล่อเลยนะครับสเกิร์ตด้านหลัง เป็นสีดำคาดแดงเหมือนกันครับ สเกิร์ตหล่อๆแบบนี้คุณผู้ชม นะฮะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อีก2ตำแหน่งครับ มาพร้อมกับกล้องถอยครับ เดี๋ยวมาดูฝาท้ายกันหน่อยนะฮะ ฝาท้ายเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ มาในตัวรุ่นไฮบริดตัวไฮเนี่ยได้เป็นตัวประตูหลังไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองพับเบาะทั้ง ทุกที่นั่งเลยนะฮะพอพับแล้วพื้นเขาก็จะเรียบเท่ากันสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเพิ่มที่เก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็บอกเลยว่า คุ้มค่าแล้วก็น่าใช้มากคุณผู้ชมราคา 559,000 บาทเท่านั้นนะฮะ มีถาดรองของเดิมโรงงานนะครับ CHR ตรงรุ่น เดี๋ยวมาดูด้านใต้กันหน่อยนะครับ อุปกรณ์นะครับต่างๆที่เติมลมยางนะครับ มีแม่ลงแม่แรงนะฮะ ตัวขันล้อไหล่ต่างๆ มีมาให้ครบๆครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันหน่อยนะครับ โอเค ดูซีลทางมะพร้าวครับ สีขาวเปลือกไข่แบบนี้ ไม่มีร่องรอยการทำสีไม่มีการลงสีโป๊ะเลยนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องโครงสร้างตัวรถกันต่อนะฮะหัวน็อตฝาท้ายเนี่ย ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับ แสดงว่าฝาท้ายเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายมาแน่นอนแบบนี้นะครับผม โช้คขึ้นสุดลงสุดครับ ประตูไฟฟ้าสวยงามนะฮะสะดวกสบายมากไม่ต้องใช้แรงเปิดเลยนะครับ รอยต่อต่างๆนะครับ เดิมๆโรงงานหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยการเชื่อมการแก้งานอะไรใดๆนะฮะเดิมๆโรงงานแบบนี้ ทั้งสองด้านครับเหมือนกันหมดนะฮะ รางน้ำเดิมๆนะไม่มีรอยแก้งานอะไรใด ๆ นะครับ สวยงามเลยนะครับ ผมนี่ เดี๋ยวผมบังแสงให้นะฮะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยแก้งานอะไรใดๆนะฮะนี่คือเดิมๆโรงงานนะครับ ปิดฝาท้ายก็ง่าย ๆ ครับ กดปุ่มเดียวสบายๆนะฮะ ปิดให้แบบนี้สบายๆไม่ต้องทำอะไรเลยนะโลโก้ CHR นะครับโลโก้ Toyota ที่เป็นขอบสีฟ้านี่ครับสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับแล้วก็โลโก้ไฮบริดชัดเจนนะครับ ไฟท้ายด้านหลังเนี่ย ใสๆเงาๆนะครับ แล้วดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะครับ หล่อเลยนะครับ ใสๆเงาๆไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกรายงาไม่มีคราบเหลืองนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ หล่อๆครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเขาดีไซน์มาดูดีนะ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้นะครับ เนี่ยดีไซน์มาดูดีเลยนะครับ เหมือนสปอยเลอร์ด้านหลังนี่นะครับ ก็จะเอามือรอดได้แบบนี้นะฮะสวยงามนะ โอเคเลยนะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ ไฟท้ายนะฮะใสๆเงาๆนะครับ ไม่มีรอยเบียดรอยขูดรอยแตกรายงาอะไรใดๆนะฮะเดิมๆหมดนะครับ โป่งซุ้มล้อครับคมๆสวยๆชัดเจนนะฮะตัวรถนะครับเงาเงาสวยๆเส้นสายตัวรถต่างๆ คมชัดเจนนะเท่าที่ผมดูนะทั้งคันเนี่ยยังไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มอะไรใด ๆ เลยนะครับ เดิมทุกจุดเลยคันนี้ ดูสปอตเม็ดอาร์คครับเห็นชัดเจนนะ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊ะนะครับ ไม่มีการแก้งานสีมาแน่นอนแบบนี้ นะฮะ เรารับประกันโครงสร้างตัวรถอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชม ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายกลับสีกรอไม้แน่นอนแบบนี้คีบ robot ครับ อยู่เดิมๆสวยๆครับผมสปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยๆครับ สภาพคือดีมากนะฮะบอกเลยเข้ามาสภาพนี้แทบไม่ต้องเก็บงานอะไรใด ๆ เลยนะฮะทำความสะอาดอย่างเดียวพอนะครับผม แค่ทำความสะอาดอย่างเดียวก็พอนะฮะ นี่ไม่มีร่องรอยการตัดต่อนะครับ เดิมๆเดิมๆโรงงานครับเดี๋ยวผมเก็บเม็ดยางให้เขาก่อนนะฮะ เก็บยางให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะฮะโอเคไปกันต่อนะครับเพชรยนต์นะคุณผู้ชมรถสวยคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันครับ บอกเลยว่าเป็น dealer ที่ใหญ่แล้วก็ ไฟแนนซ์เยอะมากๆนะครับ แล้วได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะหนึ่งเดียวนะครับ ในรถมือสองเนี่ย หนึ่งเดียวเลยก็คือเพชรยนต์ครับ ที่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคุณผู้ชมไปเช็คดูได้เลย ของเราเริ่มต้นที่ 2.19 เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยได้เฉพาะเพชรยนต์นะ พูดแบบนี้เลยนะฮะเพราะอะไรถึงได้เฉพาะเพชรยนต์คุณผู้ชม ของเรานะครับ มีการแข่ง มีการจัดแข่งนะครับ งาน Champion of the Year นี่ครับก็คือธนาคารธนชาติ TTB เขาเป็นคนจัดมานะครับ แล้วเราก็ได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาวัดจากอะไรบ้าง ส่งรถกับ TTB เยอะที่สุด ก็คือส่งจัดไฟแนนซ์กับ TTB เยอะที่สุดครับ แล้วก็ในปริมาณที่ส่งไปเนี่ย รถคุณต้องคุณภาพเกรด A คือมีการตรวจรถ 274 จุดผลออกมา 5 ดาว นะฮะ พวกนี้เป็นความ balance หมดเลยคุณผู้ชมนะฮะ เพชรยนต์เราได้ที่1นะครับ มีโล่การันตีอยู่ที่บริษัทนะครับ มาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ สนใจมาดู โทรเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 ไมล์คันนี้ 70,000 โลเท่านั้นครับ 559,000 บาท ปี 19จดปี 20 ไมล์70,000 โคตรคุ้มนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม ได้พวงมาลัย multifunction ครับ มี Lane Departure Alert ครับ มี cruise control ครับ ฟังก์ชันครบครบหมดแล้วนะฮะประตูด้านหลังเปิดไฟฟ้าอีกต่างหากนี่ หล่อๆคุณผู้ชมนะครับ control จาก ตรง ด้านในได้เลย นี่ผมปิดให้ดูนะฮะ control ได้จากด้านในครับ จากปุ่มตรงนี้เลยนะครับ control ง่ายมากคุณผู้ชมนะครับ ไฟออโต้ กระจกพับปรับไฟฟ้าปกติครับ แล้วก็มีพับปรับออโต้ด้วยนะครับ ก็ฟังก์ชันครบๆนะครับคันนี้ จอกลาง touch screen ครับ มาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะ ของเดิมๆโรงงานนะฮะมีมาให้แล้วเรียบร้อย
Please say a command after beep tone.
ฟังก์ชันครบเลยนะครับ ได้แอร์ออโต้ครับคันนี้นะแอร์ออโต้
Please wait a second after the beep and then say.
คอนโซลต่างๆนะ ฮะ หุ้มหนังนะฮะ คอนโซลต่างๆ หุ้มหนังสวยๆครับนี่ แล้วอย่างใหม่คุณผู้ชม ไมล์แค่70,000โลคือใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับด้านใน <coughs> ขออภัยนะฮะได้เบรกมือไฟฟ้าครับ auto brake hold นะฮะแล้วก็มีตัว EV Mode ครับ มีการล้อลื่นล้อถลาย TRC นะฮะมีมาให้นะครับ TRC <coughs> ขออภัยนะฮะพอดีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณผู้ชมก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศกำลังเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวดูเอกสารกันหน่อยครับ แบบนี้ประวัติศูนย์ครับ มีคู่มือการใช้รถนะครับมือเดียวจากป้ายแดงแน่นอนนะครับ แบบนี้ นะฮะมีคู่มือการใช้รถอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายไปหมด นะครับ เล่มเขียวครับที่ต้องมีนะ แล้วก็ถุงคู่มือถุงลม ABS ครับ อันนี้เป็นคู่มือมัลติมีเดียครับ ก็ลูกค้าสามารถเอาชื่อเข้า T-Connect นะครับ เพื่อที่จะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ นะอันนี้มีรีโมทอะไรของเดิมโตโยต้านะครับ มีมาให้ ครบครบครับคันนี้ นะเล่มอะไรต่างๆ นะ เยอะแยะเลยคุณผู้ชมนะครับ คู่มืออะไรเขาเก็บไว้หมดนะฮะอันนี้เป็น T-Connect ครับ เป็น T-Connect คู่มือต่างๆ ก็มีมาให้ครบหมดนะฮะคู่มือ T-Connect นะฮะอันนี้คู่มือกล้องด้านหน้านะครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับ ของเดิมโรงงานโตโยต้าครับ ไปติดตั้งศูนย์เนี่ย7,000นะคุณผู้ชม แต่มาเนี่ยเราติดมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้ครับ กระจกตัดแสงไฟฟ้าออโต้เรียบร้อย ก็ฟังก์ชันครบๆเอกสารครบๆนะครับ ตรวจสอบได้ตรงไปตรงมาคุณผู้ชม รถของเราเนี่ยเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ มือเดียวจากป้ายแดง ข้อดีก็คือเขา maintenance ศูนย์ตรงครับ ทุกๆ 1 ปีหรือ 60,000 โลนะฮะ เขา maintenance ตรงหมดตลอดนะครับ ประวัติศูนย์มีให้เช็คเนี่ย มาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ ด้านในก็ประมาณนี้ก็หวือหวาพอสมควรเลยแหละนะครับ ฟังก์ชันก็ครบเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย ดูห้องเครื่องของเขานะครับ แต่ผมว่าใหม่ นี่สภาพแรกเข้านะครับ สภาพแรกรับยังใหม่ขนาดนี้คุณผู้ชม นะฮะ สภาพแรกเข้ายังใหม่ขนาดนี้นะครับ ถ้าล้างเก็บงานนะ ผมบอกเลยว่า เหมือนใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะครับ ตัวเครื่องไม่มีร่องรอยการขันไขขยับหัวน็อตนะฮะไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาครับ แล้วก็ ไม่มีเขม่าวควันอะไรใดๆนะฮะแต้มสีโรงงานต่างๆ อยู่เหมือนเดิมหมดนะครับ ความเดิมของเขา นะฮะคันนี้ นี่แต้มทรงแต้มสีต่างๆ อยู่เหมือนเดิมหมดครับ เดี๋ยวมาดูหัวน็อตฝากระโปรงหน่อย ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแบบนี้เดิมๆโรงงานแน่นอนนะฮะ ซีลเนี่ยจิกแล้วเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับ นี่คือซีลเดิมๆโรงงานนะ สติกเกอร์เตือนต่างๆ อยู่เหมือนเดิมครบๆครับ รูระบายอากาศนะครับ รูกลมคมสวยนะฮะสปอตเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนครับ เดิมๆแน่นอนแบบนี้นะฮะ มาดูหัวน็อตฝั่งนี้ครับ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับ ฝากระโปรงเดิมๆโตโยต้าครับ ปั๊มโตโยต้าแบบนี้ รูกลมคมสวยครับ ฉนวนกันความร้อนเนี่ยยังไม่ซีดเลยคุณผู้ชมเนี่ยแล้วไม่มีตกท้องช้างแน่นอน แบบนี้ถือว่าใหม่มากครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบๆนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ รับประกันโครงสร้างตัวรถด้วย ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ แก้มด้านข้างต่างๆนะฮะไม่เคยแก้อะไรใดๆ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับครับ ไฟหน้าเดิมๆไทโคอิโตะครับ นะ dealer หลักที่ผลิตเรื่องไฟนี่ครับไทโคอิโตะ กับสแตนเล่สองแบรนด์นี้นะครับ ที่จะผลิตเรื่องไฟให้กับแบรนด์รถนะครับ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับครับ เดิมๆโรงงานทุกจุดครับคันนี้ มาจัดได้เลยนะฮะดูให้แล้วหล่อแล้วก็คุ้มค่าน่าใช้เลย 559,000 บาทครับ ปี 19จดปี 20 นะครับ ได้เป็น 1.8 ไฮบริดตัว High เลย คุณผู้ชมได้ตัวท็อปๆเลยนะครับ มาในราคาประหยัดมาก สนใจนะครับ ติดต่อต้ามาได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนี้ 0623947748 add ไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้ต้าที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ครับ พร้อมดูแลพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ให้สุดทางแน่นอนนะครับผม ก่อนจะส่งมอบรถนะ ผมเอารถเข้าบริการไทยพัฒน์ด้วยครับ เช็ค ยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์นี่ครับทำให้ใหม่หมดนะฮะ ของเหลวเนี่ยเราดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้นะครับ พวกนี้ถ้ามีปัญหาหรือว่าต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้เลยนะฮะไม่มีปัญหาอะไรใด ๆ แน่นอน ครบจบที่เราแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วนะฮะขับรถกลับบ้านกลับต่างจังหวัดได้เลย นะครับถ้าสนใจติดต่อตามมาได้เลย หรือว่าใครที่ชื่นชอบ PPV SUV นะครับ ยังไงฝากติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวมีรถ SUV รถ PPV มาอัปเดตให้ฟังกันอีกเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ